สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ krunamfon อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณ krunamfon มีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับอาหาร ห้า สีนะคะ ที่ช่วยบำรุงสายตาของเด็กๆค่ะ ซึ่งตาของเรานะคะมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของเด็กๆนะคะ อ่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ช่วงนี้เด็กๆต้องเรียนออนไลน์นะคะ เด็กๆจะต้องพบเจอกับการที่เรานะคะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ในการเรียนออนไลน์กับคุณครูนะคะ แต่ว่าเราจะมาเรียนรู้วิธีการป้องกันนะคะ ดวงตาของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผักที่คุณ krunamfon นำมาในวันนี้เลยนะคะ สีแดงนะคะ เด็กๆจะช่วยชะลอจอประสาทตาของเรานะคะ ไม่ให้เสื่อมนะคะ ซึ่งผักหรือว่าผลไม้สีแดงที่คุณ krunamfon นำมาก็จะมีมะเขือเทศนะคะ พริกหยวกสีแดง เชอร์รี่ หอมหัวใหญ่หรืออะไรที่มันเป็นสีแดงนะคะ เด็กๆสามารถช่วยชะลอจอประสาทตาเสื่อมของเด็กๆได้ค่ะ เด็กๆสามารถรับประทานผักที่คุณ krunamfon ยกตัวอย่างมาได้เลยนะคะ ส่วนชนิดที่สองค่ะ นั่นก็คือผักหรือว่าอาหารสีเหลืองนะคะ เขาจะช่วยป้องกันแสงที่มีผลเสียต่อดวงตาของเรานะคะ เพราะว่าในขณะที่เด็กๆเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะมีแสงนะคะที่ส่องเข้าไปในดวงตาของเรานะคะ อาจจะทำให้เกิดอันตรายเกี่ยวต่อดวงตาของเราได้นะคะ เด็กๆ ส่วนผักแล้วก็ผลไม้ที่เป็นสีเหลืองก็จะเป็นฟักทอง พริกหยวกสีเหลืองนะคะ กล้วยที่สุกแล้วนะคะ ข้าวโพด ผักและก็ผลไม้ชนิดนี้นะคะ จะช่วย ป้องกันได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีส้มค่ะ สีส้มนะคะจะช่วยป้องกันการเกิดโรคตาบอดตอนกลางคืนของเด็กๆนะคะ ส่วนผักแล้วก็ผลไม้ที่เป็นสีส้มนะคะ ก็จะเป็น ส้มแครอทหรือว่า ผักแล้วก็ผลไม้ที่มีสีที่เป็นสีส้มนะคะ เด็กๆสามารถนำมารับประทานได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยป้องกันการเกิดโรคตาบอดของเด็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือผักแล้วก็ผลไม้ที่มีสีม่วงนะคะ เขาจะช่วย สีม่วงนะคะจะช่วย ในเรื่องของการยับยั้งปัญหาตามวัยของผู้สูงอายุนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเด็กๆนะคะ แต่ว่าเด็กๆสามารถรับประทานผักแล้วก็ผลไม้ชนิดนี้ได้นะคะ เขาก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะ เช่น มะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวที่เป็นสีม่วง องุ่นนะคะ องุ่นที่เป็นสีม่วง แล้วก็จะเป็นกะหล่ำนะคะ เด็กๆกะหล่ำปลีที่เป็นสีม่วงค่ะ จะช่วยยับยั้งปัญหาตามวัยนะคะ ได้ แล้วก็ ผักชนิดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสีเขียวนั่นเองนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือจะช่วยป้องกันต้อกระจกนะคะ ของแต่ละ คนแต่ละวัยได้เลยนะคะ ผักและผลไม้นะคะ ที่มีสีเขียวก็จะเป็นที่คุณ krunamfon ยกตัวอย่างมาก็จะมีอะโวคาโดนะคะ แอปเปิลเขียว มะนาว องุ่นเขียวนะคะ อ่า แล้วก็ผักต่างๆที่เป็นสีเขียวเลยนะคะ